จุดเด่นของตัวนี้นอกจากแสงเข้มแล้วนะครับผมน้ำหนักเบาด้วยนะครับคุณพี่ดูแสงสว่างได้เลยครับผมตอนนี้ผมใช้ลำไม้ไผ่ ประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับผมน้ำหนักเบาใช้เสาเล็กๆก็ได้นะครับอ่าสายหลังแผงยาวตั้งห้าเมตรเลยนะทุกคนครับแสงสีขาวเข้มๆแบบนี้พี่นะส่องสว่างไร่นาสวนนะครับบ้านโคกบ้านป่า ได้เลยนะจ๊ะนี่แสงเข้มๆแสงขาวๆส่องสว่างกว้างๆพุ่งไกลๆถึงยอดไม้ไปเลยนะครับผมผมจะทำการยกเสาขึ้นไปอีกนะครับผมครับผมครับผม <laughs> เป็นความสูงประมาณ <laughs> สี่เมตร นะครับผมสี่เมตรนะยิ่งสูงยิ่งกว้างนะครับผมยิ่งสูงยิ่งกว้าง น่าจะสองร้อยตารางเมตรเลยนะความสูงประมาณนี้นะครับส่องไปทางคอกวัวนี่เลยนะครับผมสว่างทั้งคอกเลยนะครับคุณพี่ครับ สว่างทั้งคอกเลยนี่ฮะ ส่องมาทางท้องนานี่ครับ ต้นไม้ไผ่สูงๆสบายๆแสงเข้มๆนะครับผมแล้วก็ส่องไปทางป่ากล้วยนู่นเลยครับผมสว่างถึงนู่นเลยนะนี่ใครอยากเอาไปติดตั้งทางเดินถนนส่องสว่างตามที่ต้องการขอแค่แผงโซลาร์เซลล์โดนแสงแดดดีๆ หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับสามารถใช้งานได้ถึงเช้าเลย นี่เลยฮะ น้ำหนักเบาแสงสว่างเยอะต้องยกให้ เอ็ม ดี พี ที สองเจ็ด เลยครับใครสนใจไปใช้งานนะครับคุณพี่ครับรับประกันให้หนึ่งปีคลิกตะกร้าเหลืองมุมล่างซ้ายมือตอนนี้ได้เลยครับผม